สรุปผลมวยศึกONEแชมเปี้ยนชิพจางเฉินหลงปะทะแสงมณีครับจางเฉินหลงเจ้าของฉายามวยไทยบอยครับเจอกับทางแสงมณีทารกเงินล้านของไทยเรา เกมยกหนึ่งยังถือว่าดูเชิงกันอยู่ครับแต่ก็มีจังหวะหวาดเสียว จางนี่พยายามต่อยหมัดแสงมณีเองช่วงแรกๆก็ยังดูเกรงครับยังตั้งรับไม่ค่อยถูกเหมือนกัน เกมยก 2 แสงมณีขยับเข้าหาก่อนครับจางก็พยายามหาจังหวะออกหมัดออกแข้งบ้างครับยกนี้ดูแสงมณีทำได้ดีขึ้นนะครับรอจังหวะ 2 ดักเตะได้สวยเลยทีเดียว ยก 3 ต้นยกก็มีเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยครับแสงโดนถีบไข่ครับเกมก็หยุดไปสักพักหนึ่งรูปเกมหลังจากนั้นก็เป็นการชิงจังหวะออกกันครับแต่ว่ารวมๆแล้วแสงมณีทำได้ดีกว่า รอจังหวะ 2 ดักเตะเน้นๆไปหลายทีเลยนะครับในยกที่ 3 ครบ 3 ยกกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้แสงมณีครับชนะจางเฉินหลงไป และถือเป็นการกลับมาเปิดตัวที่ดีของแสงมณีครับในสีเสื้อของ พีเค.แสนชัยมวยไทยยิม ก็เดี๋ยวตัดมาเป็นบางจังหวะนะครับใครอยากดูลิขสิทธิ์แท้ดูทางONEแชมเปี้ยนชิพนะครับก็มีให้ดูเหมือนกันครับตรงนี้เรามารายงานผลกันครับอย่างรวดเร็วครับก็เป็นจังหวะที่แสงมณีแล้วครับรออยู่ครับเตะซ้ายเลยครับเน้นๆครับตอนแรกผมดูเหมือนจางจะไม่ยุบแต่สุดท้ายจางก็ยุบนะครับโอ้โหก็เริ่มจางไปเรื่อยๆจังหวะนี้โดนถีบไข่ครับและนี่เป็นดอกสุดท้ายในยก 3 เน้นๆครับเดี๋ยวดูอีกทีครับนี่ครับ ปังครับเน้นๆครับก็นี่เลยครับคือคลิปที่นำมาฝากกันครับฝากกดติดตามครับใครยังไม่กดติดตาม แล้วก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับแสงมณีชนะจางเฉินหลง เปิดตัวเดบิวต์ใหม่ในสีเสื้อ PK ONE Championship ครับ